นอนเล่นได้ไหม
ได้ แต่ก็จะเสียเงิน
หนาวไง
จะได้เงิน
แนวทำไมเปิดแรกเราสลับกันอย่างนี้
อืม อืมแค่นั้นแหละ
เจ๊
อืม
เอาไปแล้วก็สิบใบแล้วอย่างละสิบใบเหรอ
อืม
สิบใบ สิบใบอุ้ยขอโทษไม่เห็นดอก เอาอยู่แล้วล่ะ เอาเปิดบอกใครวะ
บอกเจ้าของอ่ะเปิดเลย
บอกให้บอก บอกตัวเองดีกว่า
ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้เห็นนะเพราะว่าอยู่ทางนี้
อืม
หกวะนั่นแน่
หกสี่เอี่ยว
หกสี่สอง
หกสี่เอี่ยวเอ้ยหกสี่สอง
ถูกเบิดเหรอเจ๊
ทำมันเป็นบอกไม่เห็นจริงบอกเจ๊
อืมจริง
ไม่
เปิด
ไหมเนี่ย
เห็นก็หนูจะเหมา
ให้ดูผู้เดียว
จริงไหมเนี่ย
ไปอยู่แล้ว พี่แต่หนูเปิดไปพี่แทนที่จะเห็นนั่นนะ
ไม่เห็นไม่ทันได้
หนึ่ง
เออ
มอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใครจะไปมอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อย่างละยี่สิบใบเห็นปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตีเป็นตะคิวบ่ได้ บ่ได้กินเงิน
เอ้ยเปิดแรกให้ลูกค้าก่อนนะเจ๊ ลูกค้าทำทุนแน่
เก้าสิบไป โอ้เป็นตะคิวหามเลย
สองสามสี่ ห้าหก
ทางนี้ก็สมทบทุนไปแล้วนะสามหมื่น
สมทบทุน มันเขย่าไปนี่ซิดไปใส่กระไดบ่ได้ เขย่าไปเด้บ่ไป ไป
ไปกับเปิดว่ะเอาเขย่าอ่ะ
อืม
เอาบาทใจ หลายเด้อบาทนี้เด้อ ไม่ได้ดีเลยนะเสียเงินเยอะแล้ว เรียนผู้ปกครองอะไรวันหยุดหรือว่ายังไง
คือเราละ
นี่หน่อยใส่ชุดบ่ถือ ห้องเดียวใส่อยู่สามแบบ มื้อนี้ปกติแหละต้องใส่ชุดพละ โอ้ยใส่ชุดอันอิหยัง นี่เทรนเนอร์อิหยังนี่
โอ้ที่คอนโด
เออ ว่าที่นี่มันเป็นวันอันไหว
อืม
เปลี่ยนมาเป็นชุดพละ หนึ่งใส่ชุดนักเรียนคนหนึ่งใส่ชุดตัวนั้นคนหนึ่งใส่ชุดพละ สามแบบนักเรียน
อืม
บาดนี้มันไหายดิ มันบ่คือหมู่
ใจไม่เหมือนกัน
อืมมันก็งอแงเล็กหน่อย ใส่ไปมันบ่คือหมู่
นั่น
โอ้ยข้ามไปทำไม
อีกแล้วพอลงหกสี่ออกหกห้าออกหกลงอ่ะ
โอ้ยได้แต่เต็งห้า
เริ่มแล้ว ฉันเริ่มกินแล้ว เต็งอะไรนี่
เต็งหกเต็งหกจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนี่ย ลงหกห้า
หกห้าสาม
ออกหกสี่ออกหกสี่ ของพี่ไม่ใช่เห
เอาไป
หกห้าสาม
รอ
เต็งหก
เต็งหกนะจ๊ะ
เต็งห้า ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อย่างละสิบใบ
แน่มากนะเธอ
อืม
เออ วันนี้ป้าให้ตังค์เยอะเหรอทำไมลง ก็ถูก
ปลาให้น้อยก็เลยต้องถูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เบียดหัวนั่งใกล้ได้บ่ สุดบ่ถือ
อืม เกี่ยวกันบ่
มันเป็นเอ็นเอ็นไหม อืม เอา
ลงหน้าหนาทองนะเจ๊
ถ้าแป้งมันได้ให้มันขึ้นหน้าขึ้นตา ปกติบ่ได้ทาได้กับแป้ง บ่ติดหน้าติดตา อะไรเด้อบาทนี้เด้อ
เก็บอีกแล้วเจนตอนนี้
ต่ำสามกี่ใบแล้ว
สิบใบเองจ้ะ
อืม ไป
เปิดแล้วนะเจ๊
บ่ว่าที่สิได้ลงมาตามหาเขา
หกหกสองโอ้ยหก
อืม
ไม่น่าหนีเลย
สาม
นั่นแหละ ฉัน
ไฮโลมันมีแต่สูงแล้วไม่น่าหนีเลย
เรียบร้อย ให้ฉันกินบ้าง
คิดว่าจะเป็นหกสามสองห้าสามสอง
ให้กินนะตี
ไม่ได้เล่นหกสอง
กินไป
กินไปตัวใครว่าหยัง
ลงประเด็ก็กินไป
นั่นละ
เออ
ให้ฉันกินบ้างฉันจะหมดเงินแล้ว
ทางนี้หมดโดนแล้วเด้
หมดโดนแล้วเหรอจะโทรหา
ที่กดมาจะไม่เหลือจะโทรหาบังเหมือนเจ๊ว่าล่ะ
ตัวหาบางมันเบิดเงิน
ขอเบอร์เนี่ย
บางเอ้ยบางมาเลยเด้
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้หนีบังตัว
บางให้กู้ฉันสู้ไม่ถอย เออ เอา
เราได้เนี่ย
บอกอะไรวะ
อืม
แทงอะไรก็ไม่ถูกอันนี้กลับบ้านดีกว่า เหนื่อยแล้ว
นอนไม่หลับอีกเงินเสีย ถ้ากูอยู่กูอาจจะได้เพราะว่าอีก
อืม กี้มันออกอะไรนะ
หกหกสอง เจติ่งหกในเจดีดี
นี่ อยากรู้ไหม สั่งมา
อืม
ไม่ยักเหรอคะ
ไม่แล้ว
ไม่ลงลงเหมือนกันลงใกล้ๆกันไม่เอาหรอก นั่นหกสามสองโอ้ยได้หกสามก็เต็งหก
หกสามสอง บาทนี้
เต็งหก
สิบใบขอบคุณจ้า ของพี่ได้หกสามสองเมื่อกี้
ออกกลางตูด
ได้หกสามอยู่นี่ไงหกหกใบ พอได้ทุนคืน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสามสามก็ได้เด้
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เโอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ว่าแต่สิได้กินเงี้ยว่าแต่
กระโดดกระเดียแท้เนาะ เฮ็ดใจกับบ่นี้หกเนาะ คือเป็นสัตว์
เรียวจังเลยสิ
อืม
นี่นี่อ่ะ อึ๊บนั่นแหละตานี้ตานี้บ่ถือกะเล่นตาไหม เจยังกินเจ
อืม
ยังกิน
อัน
ปะ
เฮ็ดหยังกิน
แค่ยังกิน
แกงเขียวหวานหรือแกงหยังก็บ่รู้ <coughs> แกงโคราชนะ
มันจ่ายเงินเจมันจ่ายเงิน
กินนะจิตใจ
นั่นแน่
หกหกสามไง
เอาอีกแล้ว วันนี้ไปใส่อยู่กับหกสามนี่เจ๊หม
ตาที่แล้วไม่บอกว่าโอ้หกหกสามออกจริงๆด้วย
อืม
จางเป็น
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บอกแล้ว มันก็เล็กๆเล็ก
เจ็ดสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขาดทุนที่บ้าน เก้าสิบ
ลักษณะนี้ก็ขาดกันแล้วเจ๊
โอ้ยโอ้ยนานๆทีได้ตังค์จับก็ไม่อยู่
โอ้ทุบ่ไปใส่เนาะ สุบ่ไปทางไหนเงี้ยเด็กนี่เว้ยนี่ใครรู้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสองเมตร
ก็ละสิบใบอีกแล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนละสามหมื่น อ้าวสิบเอ็ดบาทเต
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนละใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ให้เลยสิบเอ็ดใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ไอ้มันกระดาษหกเลย
เบิดคือเก่า อยู่แต่กับหกเอาคำมึงคำมึงหกสินี้ละบาทที
กูสินี้หรือหรือว่าสิเปลี่ยน
หนีไปไหน
จะเปลี่ยนหนีได้บาทที
เออก็ว่าสิเปลี่ยนก็สิเปลี่ยนนะกูสินี้เห็นปะ
สินี้เอามึง
เพิ่งจะมาถูกเปิดเดียวยังจะบอกว่าชิหนีอยู่นะ
อืม
อีกแล้วด้วย
ฉันจะไปแล้วฉันมีแต่หกอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วเนอะ
สวัสดีค่ะ
สี่ใบอะไรอีกสองใบลงได้อยู่
อืม ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะลงอะไร
ตีฝางานเนี่ยก็ตอนนี้ จ้างไปตีฝาเหือนให้มันได้ มันเคยมาทำงานกรุงเทพแล้วมันก็ไปอยู่บ้านมันก็ใจ
ปะ
ที่มันเคยมาทำงานไปเฮ็ดบ้านอยู่บ้าน เฮ็ดกับบ่แพงบ่พัง
เราได้เจมาเนี่ย สิเปิดอะไร
เปิดมา ที่สองอย่างบ่มีนำเขาติ
น่ะบอกแล้วหกห้าสามเต็มเต็ม
อืมเอ้ย
ดู ไปทางไหนก็มาคือกันเนาะ
เต็มเต็มเลยหกห้าสาม นั่นแหละที่เหลือของนมหมดเลย
เดี๋ยวก็เสร็จคนสวยไปตัวบานนี้
อืม เต็งห้าของพี่เขาอันเดียว
โอ้ย
หกสูงบ่
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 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 สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง สิบห้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า ห้าสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ สองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ
ขอบคุณจ้า เปลี่ยนทันที
เปลี่ยนทันที
ใจอยู่ผู้เดียว
โอ้ย ยามข่อยมานั่งมันคือจังเปลี่ยนลูกใหม่
เสียเสียมาพอเลย
จอบอยู่ตั้งโดน เปลี่ยน
นั่ง
จอบฟังอยู่ข้างในต้องโดนดิ
นั่ง อยู่ในห้องน้ำฟังอยู่เลย
เออว่าย่างมาปุ๊บบัดนี้ เปลี่ยนปั๊บรถหวะติงสาม
สองสามสี่
เบากับปุบออกด้วยซ้ำ
นี่จะหกกับหาเนาะตาเนี่ยหกห้าหกห้า
หกห้าหก
บ่
หกห้าหกสามไม่พอไปไหนหกออกสูงตลอดเลยมันไม่ตัดจักตา
ห้ามันไปทางไหน แต่ขยาวมันนี่บ่ทันนี้หกพอเถื่อ
บ่
มีสิบเอ็ดตาเดียวเนาะ
ว่าสิลงอยู่บ่ให้ก็ฟ้าวเปลี่ยนลูกซ้ำ
เปลี่ยนแล้วเนาะพอสิเปลี่ยนตั้งนานน่ะถ่ายจะยากมากเปลี่ยนเลย
อืม ย้านแต่ข่อยได้เนาะ มาแลกแบงค์
บ่อยากจะได้หรอก
ร้อย
บ่อยากเสียเงินอีก นับเบิ่งทั้งสิบบ่
เก้าก็เอานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านั่นเก้าอีหลีว่ะ <laughs>
เก่านี่ไปนับเบิ่ง
จึกเลย สี่สองเอี่ยว สองเอี่ยว เกินยังละสองใบได้ป่ะนี่
ได้จะไปรถ
ได้เนาะเจ๊เนาะ
ได้จะไปรถ
ใจไปโลด
อย่างละสองร้อยก็ว่าสองร้อยเนี่ยอย่าว่าสองใบสองร้อย
นะเบิ้ง อ่ะโต๊ะทุนของจากหน่อยหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถึงต่ำ เบิ้งได้เจ๊เด้อหนึ่ง สองหาสองเลย
อืม
เต็งหามาเต็งต่ำเลย อืมเนี่ย สามสองกับหาสองอยู่ต่ำเอียว เปิด
นั่นแน่
น่าบอกแล้วว่าหยุดจึก
เอ้ยได้สี่เอียว
อยู่ต่ำเอียวเด้อ
สามสอง
หาสองกับสามสอง
สองกับห้าสอง
อืม
อืม
เดี๋ยวติงตามมาละ เฮ้ย จะมีสี่สองอยู่แล้วเชียว สี่ตาม
แบ่ง จ่ายบัตรที่นี่
หกใบ
แปดดอย แม่นบ่ พันสอง
สี่
สี่สี่สิบหก
สี่สี่สิบหก
สิบหก
พันหก
สิบ
นี่เดียว
พันหก
หกใบ
ก็ให้ไปสองพันนี่ไงทอนสี่ร้อย
อืมให้สองพัน
เอา
อ่าโอเคไป
เอามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่เคยใจใบร้อยตื่นเต้นใจเย็นกันละ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้เคยจ่ายสิ ดื้อ
ไม่เคยจ่ายเคยแต่เล่น
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิจ่ายลืมสิมีเงินบ่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่
ดูอะไรบังเราอยู่
โทรหาบ้านบ่ติ เงินเบิดอ่ะ
อืมยังมีคนส่งเงินมาให้อยู่ดอก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ส่งบ่เป็นตอนนี้นี่สินัดชั่วโมง
จะไป พึ่งไปพึ่งเขาเจ้าหยังคันบ่มีก็อย่าฟ้าวเล่นก็หยุดไว้ก่อน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า กู้หนี้ยืมสินบ่ดีตั่ว
หนึ่งสองสามสี่
เล่นพอประมาณเขาเจ้าว่า
เด็กขึ้นอีกละเดี๋ยวนี้
บ่มี
เป็นซ้ำนี่นะแต่คนแทงมันถือก็ต้องจ่าย
บ่มี บ่มีก็บ่เล่น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
มีการนอน
แต่ว่าเด่นทุกวัน
แต่การลุ้นการเสี่ยงโชค ใครชอบก็ลุ้น
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีแต่เล่นได้ทุกวัน
เดี๋ยวดีปัญญาละ
ยกเว้นวัน มีวันหยุด
ตำสามลงเท่าไหร่เนี่ย
สิบใบ
ไป สาม ห้าสาม สามสอง หก เบิ่งเด้อ หกสูงหกห้าหกเอียวหกสอง อยู่ต่ำเอียวเลย เข้าใจปะ นั่นมากันนะ
ห้าสอง
ห้าสอง ห้าสอง ใช่ได้ปะเนี่ย
ใช่ด้วย
ได้โดน
เจ็บเอาออกมา
เดี๋ยว
หกสูงหกห้าหก
ใส่สามสองตัว ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออก
หกเอี่ยวเอาไปใส่ไป
เอาตัวนี้มาใส่เนี่ย ตัวนี้มาใส่เนี่ย นั่นโซนนั่นเอามาอยู่ต่ำเอียว
นี่เอาบ่
เอาเบิร์ด
เอาเบิดแล้วหนึ่งสองสามสี่
โอเค
เปิดเจ้าเปิดอะไรเบิร์ด
อยู่ต่ำเอียว
เปิดเอา อยากได้อะไรก็เปิดเอา
เออ เอียว หก สามหก
น่า
โอ
สามเอียว
ได้เยอะ
้นี่ได้หกเอว
โดนหกเอียวเท่าไหร่เอ่ย
ได้สามเอียว
หกใบ
หกใบโอเครู้เรื่อง
เอาใส่ใส่
สามเอียว
ใส่ตามเอียว เต็มโมเอามาใส่ดีๆแล้วคนคน
สี่ต่ำ สี่สาม
เขายังบอกเอานี่ออกเอานี่ออกอยู่
ห้าสาม
คอยใส่เจ้าบอกว่า
ใครบอกเอาตัวนี้ออก
คอยกันเลยล้วนเลย
เออแกบอกให้เอาแบงค์ย่อยมาใส่อันนี้
ออกเออ
เออที่เราคอยใส่นี่
เอา
อืม
ให้มันครบแล้ว มันเกินหาใบใส่แล้วก็แล้วว่าหันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออเจ๊ก็ว่าได้อยู่เด้อะ
เออ
ยึกยักทำไมเลย
สองสาม
คอยใส่แล้วเพิ่นว่าเอาตัวนี้ออกไปใส่ตัวนี้ป่ะคอยก็เลยไปหยิบตามเพิ่นเลยวันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ยเราได้หลายอยู่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว
ถึงสาม
เจ็ดสาม
สามของข่อย
ยิบหาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลงหน่อยๆลงไป
อืม
น่าจะเนาะ
อืมเท่าไรก็ได้เท่านั้นนะ ฉันไม่ได้ว่าอะไร
ไม่อยากได้หลาย
หนึ่งสอง ไป
มีทั้งหมดเท่าไหร่
สองพันห้า
มีทั้งหมดเท่าไหร่พันหนึ่ง
นี่ หนึ่งพัน
พันหนึ่งก็ได้
สองพัน
พันหนึ่งก็ได้
นี่หนึ่ง
ห้าพันบ่แม่นบ่
สองเอาไป
ทั้งหมดหก
ห้าห้ายี่ห้าเอาอีกพันหนึ่ง
ทั้งหมดหกพันรวมทุนอ่ะ เดี๋ยวก็สิจ่ายยากแท้
ใจอย่างเรื่องด้วย
หนึ่งสองสามบ่อันนี้มันพันหนึ่งนี่นี่
เอาไปห้าร้อยไปเอาแบงค์พันมา
เออ
เนี่ยหนึ่ง
เออนั่นละ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยมาเอามาอีก เออนี่ครบเนี่ย
ถูกปะ
ห้าพันเนี่ยนี่
ผมเอาไป
ตื่นตื่น
ซ้ำนั่น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เตะได้ได้
<laughs> สิจ่ายยากแท้
ไม่ค่อยย่างละสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปลองเพิ่นเบิด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ่ายเทื่อละแผลเจ๊ มันสิลงกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ตำเอียวบ่
เนี่ย
สิบ
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไอ้หกใบบ่หกเอียวหนึ่ง
สิบ
หกใบจ้ะ
สองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่ห้าหกอ่ะ
จ้ะขอบคุณครับ
เก้าสิบ ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มันแปดใบบ่เจ็ดแปดใบมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ออกงามละหกสามเอว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มากมากหกสามเอวหาสามเอวนะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาครบแล้วแม่นบ่
ยังสามตำ
สามต่ำ
อ๋อนี่สามตำบ่
อืม